ว้าว ใหญ่อีกแล้วค่ะหม่ำโบราณค่ะหม่ำโบราณอ่ะ อันนี้สองกิโลซื้อมา ปาดคือเอา หม่ำกับแหนมนี่ ส้มแหนมอันส้มใบตองไม่เหมือนคล้ายๆกันนะคะแต่ไม่เหมือนนะคะ แต่ก็เป็นการถนอมอาหารไปเหมือน คล้ายๆกันละ เออแต่ว่าหม่ำจะใส่เครื่องในค่ะใส่ตับ ถ้าหม่ำโบราณหม่ำบ้านๆก็สิใส่ตับใส่ม้ามค่ะ แบบแบบนี้นะคะ นี่หอมคืออย่างเนี่ย นี่ นี่ ข้าวเหนียวคุยบักพริก อ่ะแจ่วโบราณของเฮาเองค่ะกินแซ่บแบบนัวๆผู้ใดสนใจก็ทักได้เด้อค่ะมีทั้งแบบสุกและแบบดิบค่ะ สามกระปุกกะค่าส่งกระปุกละบาท น้ำลายแตก หม่ำหอม หอมคัก หม่ำจะเก็บได้ได้นานกว่าแหนม อืม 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 หม่ำทานดิบได้ไหม คือกันแล้วก็แหนมอะค่ะ ได้ หม่ำเนี่ยเนื้อ แต่ความเปรี้ยวนะมันบ่ทอกับส้มกับแหนมเด้อ หม่ำสิมีความนัว มันหอมหอมตับ ใส่หม่ำ พริก การมันจะกินละ กินแล้วมันหอม โดยความเชื่อก็บอกอีกว่าการ เหมือนใส่ส้มตำอะไร สิเฮ็ดให้ท้องบ่เสีย เออ ก็เลยกินซะ อื้อหือ แซ่บ แนวเข้ากันบักพริกกระเทียมตะไคร้เออลืมเอาตะไคร้ กินแต่บักพริกกับกระเทียมนี่ก็สุดยอดละ อืม แซ่บ บักพริกเฮิม <laughs> เฮิมต้นเป็นสีนี่เนาะเห็นปะ มันเฮิม เผ็ดคือกัน สูตรหม่ำ แต่ละที่ไม่เหมือนกันด้วยค่ะ อืม บางเทื่อบางทีก็ใส่เกลือ กระเทียมข้าวแบบ บางบางบางมองบางสูตรก็ใส่ข้าวคั่ว เพื่อความหอมแต่ไม่ใส่เครื่องในก็มี อืม บางคนใส่เครื่องใน เป็นตับ เป็นม้าม แล้วแต่คนชอบ แต่บ่ใส่ตับ มันสิเป็นแหนม แหนมในห่อหม่ำอื้อหือ โอ้ย ปาด บักเขือคืน เราจะไผมักมักไผมักมันอีก ถ้าใส่แต่เนื้อ มันจะแห้ง พอมันแห้งอันนี้ต้องไปตากแดดด้วยเธอ หม่ำต้องไปตากแดดเด้ แต่แหนมใส่ใบตองไม่ได้ตากแดดถูกต้องปะ ข้ามวันก็เป็นอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้เสร็จแล้วไปตากแดดเพื่อให้ข้างนอกมันแห้งอืมมันก็เป็นการถนอมอาหารแบบนึงแล้วก็เฮ็ดให้เก็บได้โดนขึ้นอีหยังว่าตาเป็นหยัง เออ บางสูตรเขาก็ใส่แต่เนื้อถ้าเนื้อถ้ามันแห้งมากมันสิเป็นผง มันสิแข็งเป็นผง ก็แล้วแต่คนชอบ ถ้าแบบนั้นมันก็คล้ายแหนมอืม แต่ความแห้งของหม่ำก็จะมีเยอะกว่า บางสูตรจะใส่เนื้อกับตับ ข้างในมันก็จะเป็นสีดำๆเพราะว่าใส่ตับอืม บางสูตร ก็สูตรเนี่ย <coughs> สูตรที่เห็นเนี่ย เขาก็ใส่เนื้อใส่ตับใส่ม้าม เพื่อไม่ให้มันแห้ง ตากปานใดก็บ่ได้แห้งแบบ เนื้อมันยังชุ่มๆแบบนี้ เออ อืม ตากไป มันสิหอม แล้วแต่พื้นที่การกินพร้อม บางคนบ่เคยกินก็สิบ่มัก บางคนจะว่าขอแต่เนื้อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้น่ะไปไปให้เขาทำให้เด้อ ให้เขาเฮ็ดให้ จ้างเขาเฮ็ดให้ อืม แต่ถ้าใส่ม้าม เนื้อเนี่ย เนื้อมันสิบ่ดำ แล้วก็ จะบ่แห้ง อืม จะเป็นชุ่มๆ มันมีหลายสูตรเด้ หรือจะเรียกว่าน้ำตับก็ได้ปะ มั้ง ประมาณนั้น อืม อยากบ่คือกัน จะถามว่าแซ่บคือกันบ่ อร่อยเหมือนกันนะคะ ถ้าคนเขาทำเป็นเขาบ่ได้ใส่ดอกสารกันบูดกันเน่านะมันก็เป็นแบบสูตรโบราณแบบเป็นการถนอมอาหารแบบ สมัยก่อนเลยนะ แบบนี้เอ้า บ้านไผเฮ็ดเนี่ย ทำสูตรแบบไหน คอมเมนต์มา ให้ เอามาเป็นการแลกเปลี่ยนกันเนาะ ดี อืม แซ่บ อืม อันพวกอันนี้ บางอันเขาก็เอาพวกเงี้ยวงัว พวกเงี้ยว พวกเงี้ยวมันอ่ะ อืม แต่เขาเอาใส่ อหย่างประมาณนั้นน่ะนะคะ ดิฉันกับ ตัวนี้มาตัวนี้มันแข็ง หนาแข็ง อืม ฉันตากเราอยู่สามมือ อร่อยเลย อืม แบบนี้ นะคะ แซ่บ อืม แม่เอามาให้ อืม แค่นี้ก่อน ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขามาติดตามรับชมกินแซ่บแบบนัวๆค่ะ อืม ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ